Mä ajattelin, että jäänyt kyllä.
สวัสดีค่ะ Lamul in Finland กับเรื่องเล่าสะใภ้ฟินวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมารู้จักกับประเทศฟินแลนด์ให้มากขึ้นนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงวัฒนธรรมการซาวน่าของคนฟินนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูห้องซาวน่าแบบฟินแลนด์ด้วยนะคะ นี่ไม่ได้ดูเล่นๆนะคะ ดูจริงจังมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มุนนั่งอยู่ในห้องซาวน่านะคะ ทุกคน ถ้าใครกำลังคิดว่าเฮ้ยทำไมมันมืดจังนะคะ อันนี้คือห้องซาวน่านะคะ แต่ซาวน่าไม่ได้เปิดนะคะ ถ้าเปิดก็คงมานั่งพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ซาวน่าถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของฟินแลนด์นะคะ ทุกๆบ้านที่นี่นะคะ เขาจะมีห้องซาวน่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยค่ะ การเข้าซาวน่านะคะ นอกจากจะเป็นเหมือนกับชีวิตประจำวันของคนฟินแล้วนะคะ คนฟินเขาก็ยังใช้การเข้าซาวน่าเพื่อการเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆนะคะ อย่างเช่นเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเป็นเทศกาลฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีก็อาจจะจัดงานวันเกิดนะคะ ชวนเพื่อนๆมาแล้วก็มาเข้าซาวน่าฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเข้าซาวน่าแบบชาวฟินนะคะ ที่นี่เขาจะแก้ผ้าเข้าซาวน่านะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็คือสามารถเข้าซาวน่าห้องเดียวกันได้นะคะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แก้ผ้านี่ก็คือถอดหมดเลยนะคะ ไม่ได้ว่าใส่ผ้าขนหนูใส่กางเกงขาสั้นไม่ใช่นะคะ คือถอดหมดเลยค่ะ ถ้าใครที่กำลังเตรียมตัวมาเป็นสะใภ้ฟินแลนด์นะคะ คุณจะได้แก้ผ้าเข้าซาวน่าแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะ การแก้ผ้าเข้าซาวน่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะคะ คนฟินเขาจะมีคำหนึ่งนะคะ ตลกตลกก็คือว่าคนฟินไม่คุยกับคนแปลกหน้า แต่คนฟินแก้ผ้าเข้าซาวน่าคนแปลกหน้าได้ค่ะ มาดูห้องซาวน่ากันนะคะ จะเป็นห้องที่ทำจากไม้ทั้งหมดนะคะ อุณหภูมิที่ใช้ซาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-120 องศาค่ะ โดยจะใช้หินนะคะ เป็นตัวกระจายความร้อนหินแบบนี้นะคะ วิธีก็คือเวลาเราเข้าซาวน่านะคะ เราก็จะสาดน้ำลงไปบนหินตัวนี้นะคะ มันก็จะเกิดไอความร้อนนะคะ กระจายไปทั่วห้องเลยค่ะ ประเภทของซาวน่าที่ฟินแลนด์นะคะ หลักๆก็จะมีซาวน่าแบบไฟฟ้ากับแบบฟืนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นซาวน่าแบบไฟฟ้านะคะ ตามบ้านส่วนใหญ่จะนิยมใช้แบบไฟฟ้าค่ะ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายนะคะ ส่วนแบบฟืนเขาจะใช้ตามบ้านพักตากอากาศนะคะ เป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ซาวน่าสาธารณะแถวบ้านเนี่ยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มนอยู่ที่ซาวน่าสาธารณะริมทะเลสาบของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องข้างๆก่อนนะคะ จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ สำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ที่นี่เป็นซาวน่าสาธารณะนะคะ เป็นของจังหวัดนะคะ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ก็สามารถมาใช้บริการได้ แต่ไม่ฟรีนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่แพงนะคะ ก็จะมีห้องแต่งตัวให้นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า ถัดมาก็เป็นห้องซาวน่านะคะ จะเป็นซาวน่าแบบฟืนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะใส่ฟืนตรงข้างล่างนะคะ ช่องข้างล่างนะคะ แล้วก็ จะมีหินเหมือนกับซาวน่าแบบไฟฟ้านะคะ ก็มีม้านั่งต่างระดับกัน เด็กๆก็จะนั่งข้างล่างนะคะ มันจะไม่ร้อนมาก ถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเห็นคุถังกะละมังเอ่ย <laughs> ที่ฟินแลนด์นะคะ ถ้าเป็นซาวน่าตามริมทะเลสาบ หรือว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่ไม่ใช่ซาวน่าในบ้านค่ะ เขาก็จะมีห้องอาบน้ำประมาณนี้นะคะ อาจจะดูแบบว่าบ้านๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามันฟินมากนะคะ เป็นชีวิตที่แบบฟินจริงๆค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ฟินกว่านี้อีกค่ะ มาดูห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ไอ้กล่องดำๆนะที่เห็นนั่นคือโถส้วมนะคะ ข้างในก็จะมีถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็ขี้เลื่อยนะคะ พอมันเต็มนะคะ เขาก็จะดึงถุงพลาสติกไปทิ้งค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ฟินมากเลยค่ะ ห้องน้ำกลางป่า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนึงนะคะ จะเป็นห้องสำหรับนั่ง ดื่มสังสรรค์ทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมี ห้องครัวเล็กๆนะคะ ข้างในบริการนะคะ สำหรับคนที่อยากจะมาปิกนิกหรือว่าทำอาหารทานที่นี่ก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้มนจะมาปิ้งไส้กรอกนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ มีตู้เย็นเล็กๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีมุมห้องครัวนะคะ สำหรับคนที่ต้องการทำอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นงบของจังหวัดนะคะ ที่เขาจัดไว้ให้ พาทุกคนมาดูบริเวณข้างนอกนะคะ จะเป็นทะเลสาบนะคะ พอเราออกจากซาวน่าร้อนๆนะคะ ก็จะวิ่งลงทะเลสาบตรงนี้เลยค่ะ ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ฟินแลนด์มีประชากรประมาณ 5 ล้านกว่านะคะ แต่ว่ามีซาวน่ามากถึง 2.6 ล้านแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ ซาวน่าเกินครึ่งหนึ่งของประชากรที่มีเลยค่ะ ต้องบอกว่าคนฟินกับซาวน่าเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ ถึงได้บอกว่าซาวน่าคือ หนึ่งในวัฒนธรรมของฟินแลนด์ค่ะ
Ajattelin, että pienet kylmä.
จ้าลูก
Ovi kiinni.